สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปการอ่านดวงการงานการเงินประจำเดือนสิงหาคมสำหรับชาวลัคนาพฤษภหรือราศีพฤษภนะคะ ช่องของนารายึดวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 19 เมษายนถึงวันที่ 19 พฤษภาคมนะคะ ผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีพฤษภก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้นะคะ ต้องบอกว่าการอ่านดวงเป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการแบบภาพรวมทั่วไป ไม่ได้เหมาเจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าเหมาไม่เป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะคะสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาค่ะ เดี๋ยวนาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไว้ให้ใต้คลิปเนาะ ซึ่งในการหาลัคนาเพื่อนๆจะต้องทราบเวลาเกิดตามใบเกิดที่แน่ชัดนะจ๊ะ หากไม่ทราบก็ให้ยึดตามวันที่ที่นาราได้แจ้งไปก็ได้จ้าสำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานการไพ่ทาโรต์แบบนี้ให้เป็นประจำในทุกๆเดือนด้วยเลยนะจ๊ะสำหรับใครนะคะที่ฟังในเรื่องของโหราศาสตร์ดวงดาวแล้วงงๆกงๆประการใดต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะ เพราะว่าการอ่านศาสตร์ตะวันตกจะไม่เหมือนโหราศาสตร์ไทยนะคะ หากฟังไม่รู้เรื่องท่านสามารถนะคะกดข้ามนะคะไปดูไพ่ก็ได้เนาะเพราะไพ่จะอยู่ประมาณครึ่งคลิปหลังนะจ๊ะแต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ฟังทั้งคลิปไปเลยเนาะเพราะว่านาราจะอ่านผสมกันไปอยู่แล้วนะจ๊ะโอเคมาในเรื่องของการงานก่อน ดาวการงานของคุณเนี่ยเป็นดาวศุกร์เนาะนี่คือเรือนการงาน ดาวประจำเรือนการงานคือดาวศุกร์มันอยู่ตรงนี้ จริงๆแล้วการงานของคุณดีมากเลยเนาะดีเลยแหละ ดีกว่าทุกๆราศีที่นาราได้อ่านมาเลยแหละ การเงินดีการงานดีนะคะเนาะการเงินก็ดีดีทุกอย่างเลย แต่ที่จะปวดหัวเนี่ยนะเอาเรื่องที่ปวดหัวแล้วกันเนาะเพราะว่าเรื่องดีๆการเงินดี โดยเฉพาะช่วงที่ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีตุลเนี่ยตอนนี้ศุกร์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมศุกร์อยู่ตรงนี้ก็ยิ่งดีใหญ่เลยเนี่ยเอาง่ายๆคือดียาวไปจนถึงประมาณวันที่ประมาณกันยาเลยอะเรื่องการงานการเงินสำหรับชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภเนี่ยมีช่องทางการทำมาหากินใหม่ๆมาบางคนถูกหวยถูกเบอร์ด้วยใครถูกหวยถูกเบอร์นะเม้นบอกนาราหน่อย <laughs> นะเนาะบางคนถูกหวยถูกเบอร์ด้วยนะแล้วก็วันที่16นะคะสิงหาคมเนี่ยตอนนี้ศุกร์อยู่ตรงนี้ใช่ไหม16สิงหาคมเนี่ยดาวศุกร์จะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะคะเป็นเรือนการงานเนาะพอศุกร์ย้ายเข้าสู่บ้านตัวเองการงานโดดเด่นมากนะคะทั้งคนที่มีงานประจำนะคะทำอะไรก็โดดเด่นโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับของสวยงามนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับอะไรที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยจะเด่นมากๆนะคะแล้วถ้าเป็นงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับอย่างอื่นละนารานะคะมันจะดีไหมเอาจริงๆป้าเพราะดาวการงานมันทำมุมดีมันก็ดีทุกเรื่องแหละนะคะส่วนใครนะ ที่รอคอยการข่าวจากการสัมภาษณ์งานนะคะรอคอยข่าวเนี่ยนารามองว่าช่วงประมาณเนี่ยดาวพุธย้ายเข้าสู่เรือนที่5เนี่ย นารามองว่ายังจะเป็นการรองานไปก่อนนะเพราะว่ามันเข้าสู่เรือน5เนี่ย มันจะทำมุมคลายขึ้นแต่อาจจะได้ข่าวนะแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มงานถ้าจะได้เริ่มงานจริงๆอ่ะต้องรอพุธย้ายเข้าสู่ราศีตุลเนาะ นะคะโอกาสเก่าๆจะกลับมาก็ช่วงประมาณ กันยานะคะเนาะเนี่ยถ้าเป็นใครที่ว่างงานอยู่นะจ๊ะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินเนี่ยมันจะชะลอตอนช่วงวันที่ 19 สิงหาทำไมนาราถึงบอกแบบนั้นดาวยูเรนัสเนี่ยนะคะมันจะกำลังถอยหลังซึ่งถอยหลังยาวถึงมกราพอมันถอยหลังปุ๊บเนี่ยหมายความว่าการเงินของคุณที่มาจากการงานประจำเนี่ยจะเริ่มนะคะ จะต้องประหยัดขึ้นเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะยูเรนัสบอกไม่ได้ว่ามันจะมาในรูปแบบไหนเพราะว่ามันเป็นดาวแห่งเซอร์ไพรส์เอาง่ายๆนะคะมันเป็นดาวที่ มันไม่ได้บอกล่วงหน้าปุบปับฉับพลันเกิดแต่ของคุณจะไปเกิดในเรื่องของการเงิน แล้วก็การงานนะคะ12 11 10ใช่เรื่องการงานบางคนอาจจะต้องนะคะไปแก้ไขงานเก่าๆนะคะกับเดินทางก็ได้นะไปแก้ไขงานมันจะไปเกี่ยวข้องกับการงานและเกี่ยวข้องกับการเงินด้วยพองานมันออกมาช้าเงินก็จะมาช้าด้วยก็ได้สำหรับบางท่าน คือตอนนี้ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในเรือนที่4เรือนครอบครัวเนี่ยสิ่งที่ทำให้ชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภเครียดมากๆเลยตอนนี้นารามองว่าน่าจะเป็นมาจากคนในบ้านคนในครอบครัวนะคะอาจจะต้องไปหมดเงินไปเนี่ยถ้าจะหมดก็จะหมดไปกับคนในบ้านคนในครอบครัวนี่แหละแล้วมันจะคลายขึ้นเมื่อไหร่นะคะนาราอยากจะให้รอช่วงประมาณสัปดาห์สุดท้ายของสิงหาคมนะคะปัญหาในเรื่องของครอบครัวนะคะที่เราไม่สบายใจเนี่ยจะผ่อนคลายและดีขึ้นนะคะเนาะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีฟูลมูนนะคะในราศีกุมในวันที่ 22 สิงหาคมนะคะที่ 29 องศาเนาะซึ่งมันก็จะเป็นเรือนการงานของคุณเนี่ยนารามองว่าใครที่เราคอยคำตอบในเรื่องของการงานหรือปัญหาการงานที่แก้แล้วแก้อีกคาราคาซังไม่จบไม่สิ้นเนี่ยจะจบได้ช่วงประมาณหลังที่ 22 สิงหาคมเป็นต้น22 สิงหาคมเป็นต้นไปเนาะในเรื่องของการงานสิ่งที่ต้องระวังยังไงก็ต้องระวังเนาะการงานเนี่ย มันดีแต่ว่ามันก็ยังมีความตึงเครียดอยู่นะคะอาจจะต้องไปทำอะไรแบบเดิมๆเก่าๆไปก่อนนะซึ่งเป็นงานใหม่ๆเนี่ยน่าจะยังไม่มานะคะในเรื่องของการงาน แล้วก็ ครบแล้วนะดาวอังคาร ดาวอังคารทำมุมดี แต่ดาวอังคารทำคือตอนนี้ สิ่งที่ต้องระวังเนี่ยถ้าจะใจเย็นได้ให้ใจเย็นก่อนเนาะในเรื่องของการงานช่วงนี้จะรู้สึกว่าพฤษภเนี่ย จะใจร้อนมากกว่าปกติอันนี้ระวังสภาวะความใจร้อนนะเพราะว่าจะนำมาซึ่งปัญหาตามมาได้อันนี้คือสิ่งที่นาราจะเตือนเนาะในเรื่องของโหราศาสตร์ดวงดาวนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูไพ่กันเนาะว่าไพ่จะออกมาเป็นอย่างไรในเดือนนี้นะคะ
เรามาดูในส่วนของไพ่นะคะ ว่าไพ่จะออกมาเป็นอย่างไร สำหรับ การงานการเงินประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภค่ะ ขอให้ไพ่ออกมาดีด้วยนะคะ งานเครียดเนาะพฤษภ ใช่ไหมระบายได้นะ เครียดเรื่องอะไร เห็นเครียดมากเลยอะ่ะ มัน คืองานของคุณมันบอกล่วงหน้าไม่ได้อะมันเหมือนกับ มันจะมีเหตุให้เซอร์ไพรส์ตลอดเวลาในเรื่องของการงาน แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบดีๆอะเดมันเป็นเรื่องปัญหาเข้ามาให้เซอร์ไพรส์ตลอดเลยอะ ครอบครัวก็ต้องดูแล งานก็ต้องทำใช่ไหม คอมเมนต์คุยกันได้นะ เท่าที่เห็น ขอให้ไพ่ออกมาดีด้วยนะคะ The Star ว้าว 10 เหรียญ การเงินดีนะ แต่มันอยู่ในตำแหน่งอนาคตไงทุกคน ก็มันก็จะสอดคล้องกับดวงดาวแหละ ถ้าใครฟังดวงดาวมาก่อน อันนี้ใครยังไม่ได้ฟังไปฟังเรื่องดวงดาวก่อนนะ อยู่ต้นคลิปนะคะ ใครที่ข้ามมาดูไพ่เลยให้ย้อนกลับไปดูต้นคลิปว่านาราอ่านดวงดาวว่ายังไง ว้าว จะสั้น ไพ่จบขอสวยๆ เรื่องงาน ขอ clarify การงาน1ใบ อุ้ย การเงิน1ใบ โอเค โอเค ทำไมไพ่มันมองเห็นชัดนะ ทุกคนน่าจะเห็นเนาะ โอเคค่ะ มาในเรื่องของการงานก่อน เครียดมาก เห็นไพ่ไหม เครียดมากเลยการงาน แต่คือมันเหมือนกับเหมือนคุณได้บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ข่าวดีเรื่องการงานมานะ แต่ว่างานมันมาพร้อมกับอะไรนะ ภาระอันยิ่งใหญ่หน้าที่อะไรนะ อันใหญ่ยิ่งเนาะ <laughs> มันมาพร้อมกับความรับผิดชอบอ่ะ แล้วมันก็เหนื่อย มันก็เบื่อ มันก็เซ็งอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ไม่เป็นไร สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะคะ สถานการณ์มันกำลังจะคลี่คลายแล้ว อย่างที่นาราบอกก็อ่านตามดวงดาวนะว่า The Star ขึ้นมาแล้วสถานการณ์มันก็ค่อยๆดีขึ้นแล้วแหละ ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวรอช่วงสัปดาห์สุดท้ายนะคะของ สิงหาคมยิ่งจะดีนะ โอกาสมาแล้วนะ ใครที่รอคอยงานใหม่ รอคอยข่าวจากการงาน จะมีคนหยิบยื่นโอกาสในเรื่องของการงานมาให้นะคะเนาะ ตำแหน่งอนาคตยิ่งดีใหญ่เลยนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่เนาะ แต่สำหรับใครที่เบื่องานเก่ามากนาราอยากลาออกไพ่ The Fool ขึ้นมาบอกว่าอย่าพึ่งนะคะ ใจเย็นๆวัยรุ่นนะคะ อย่าพึ่ง อย่าใจร้อนวัยรุ่นนะ ถ้าวัยรุ่นออกจากงานตอนนี้ไพ่ The Fool ขึ้นมาวัยรุ่นจะว่างงานไปอีกนานเลยนะคะ นะ เพราะฉะนั้นอดทนได้อดทนไปก่อน มันกำลังจะดีขึ้น เข้าใจว่าเบื่อ เบื่อมากเซ็งมากเข้าใจแต่อดทนไปก่อนเนาะสถานการณ์ที่มีที่เป็นอยู่มันก็ไม่ได้แย่คนที่แย่กว่าเราก็มีนะต้องบอกแบบนี้ระวังเรื่องสภาวะอารมณ์นิดนึงเนาะ เนี่ยใจร้อนเนี่ยความใจร้อนมาแล้วเนี่ย เหมือนกับดวงดาวไหม นะอังคารเล็งเนี่ย มันก็จะสอดคล้องกับ ดวงดาวเนาะความใจร้อนความคือกล้าได้กล้าเสียคือคุณไม่มีอะไรจะเสียแล้วคุณก็ลุยเอาเลยนะคะไฟอย่างเดียวอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องระวังนะคะมันจะนำมาซึ่งปัญหาได้นะคะไพ่จบเนี่ยยังเป็นไพ่10ถ้วยไอ้10ไม้เท้านะ10ไม้เท้าคือตอนนี้คืองานมันยังคงหนักและเหนื่อยอยู่แหละแต่ว่าสถานการณ์เนี่ยถ้าจะเห็นเนี่ยมันกำลังจะดีขึ้นมีไพ่ clarify การงานมาเนี่ยหมายความว่าทุกอย่างมันจะไปได้เรื่อยๆและค่อยเติบโตนะ เนี่ยแล้วไพ่ The Star ขึ้นมาหมายความว่าการงานมันกำลังจะคลี่คลายขึ้นแต่มันอาจจะต้องผ่านความยากลำบากความเหนื่อยไปก่อนนะแล้วคุณจะได้นะคะเก็บดอกเก็บผลของมันนะคะในอนาคตนะมีไพ่10เหรียญขึ้นมาด้วยนะคะมีโอกาสเข้ามาเนาะในเรื่องของการงานใจเย็นนิดนึงนะคะรอให้ดาวมันคลายกว่านี้เพราะว่าดาวที่มันตึงๆมันเป็นดาวที่เดินช้ามากๆเลยนะคะเนาะแล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะว้าวนะคะการเงินดีมากนะมีคนคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุน support ดีนะคะในขณะที่คนอื่นลำบากคุณก็มีครอบครัวมีคนในบ้านนะคะมีสามีมีภรรยานะคะมีแฟนนะคะคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนหรือให้กำลังใจในเรื่องของการเงินอยู่บางคนเนี่ยคือเอาง่ายๆสุขภาพการเงินของคุณไม่ได้แย่เลยนะมันจะเป็นเพราะอารมณ์ของคุณนี่แหละนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนคนเป็นประจำเดือนน่ะ เหมือนคนเป็นวันนั้นของเดือนทุกวันเลยอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่รู้มันเป็นอิทธิพลของดาวอังคารค่ะทุกคนค่ะเนาะการเงินเนี่ยเหมือนกับว่า 8.8 มาก็ใช้กระจายเลยอย่างเงี้ยนี่ก็ต้องระวังนะคะอย่าเพิ่งเอฟนะคะเนี่ย ภาวะแบบใช้เงินแบบใจร้อนใช้เงินตามอารมณ์นี่ต้องระวังเหมือนกันถึงแม้ว่าการเงินเราจะดีแต่เราก็ยังต้องประหยัดเพราะว่าเดี๋ยวยูเรนัสมันถอยหลังการเงินที่เคยมีมันจะชะลอลงนะคะเนี่ยมีไพ่โชคลาภมาด้วยนะ นะก็ลองเสี่ยงดูนะคะไพ่โชคลาภมาเนาะซึ่ง ก็มันก็สอดคล้องกับดวงดาวอีกนั่นแหละนะถ้าใครยังไม่ฟังดวงดาวย้อนกลับไปฟังดวงดาวนะ ก็ลองเสี่ยงๆดูก็ได้แต่อย่าเยอะเนาะเพราะว่าเรือนมันก็ไม่ได้รางวัลใหญ่นะอันนี้นะก็ต้องบอกแบบนี้มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะเพราะนาราอ่านแบบ general reading นะทุกคนนะมันไม่ได้ตรงกับทุกคนแต่ว่าก็ซื้อติดๆไว้ก็ได้อะสักตัว2ตัวนะ นะคะถ้าถูกก็มาเม้นบอกด้วยแล้วก็แล้วกันเนาะ <laughs> ตัวไหนพิมพ์บอกนาราด้วยนะ โอเคโดยภาพรวมเนี่ยการงานนะคะใจเย็นมันจะดีขึ้นการเงินดีนะคะระวังเรื่องสภาวะใช้เงินตามอารมณ์อันนี้ก็ต้องระวังอยู่เนาะ โอเคค่ะอันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมของไพ่นะคะแล้วก็ดวงดาวเนาะหรือภาพรวมของดวงประจำเดือนสิงหาคมสำหรับชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปในลาอัปเดตเรื่องโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานการไพ่ทาโรต์แบบนี้ให้เป็นประจำในทุกๆเดือนด้วยนะคะแล้วก็มีพี่เดพี่คันอื่นให้เลือกติดตามด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปดวงเดือนกันยายนนะจ๊ะวันนี้ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ